เลือกเลยครับ10 บาทต้องไม้เลยครับ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวนะน้องนะ เอารถสปอร์ตครับ100 กว่าบาทพี่เอาไหมครับทางนู้นมีใครอยากได้ไหม100 กว่าบาทเลือกได้เลย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านไก่ย่างนะคะ ไม้ละ10 บาทนะคะ10 บาททั้งร้านเลยนะคะ ไม้ใหญ่ๆแล้วมีทั้งเนื้อล้วน แล้วก็มีหนังล้วน แล้วก็มีเนื้อปนกระดูก แล้วก็มีตูดไก่ตับไก่กึ๋นไก่อะไรทุกอย่างมีหมดนะคะ ไม้ละ10 บาทเท่านั้นนะคะ ขายทุกอย่างนะคะนี่นะคะเนาะปิ้งย่างๆหอมๆนะคะ ร้านนี้คนเยอะมากเลยนะคะที่กดกล้องลงต่ำเพราะว่าลูกค้าเยอะมากนะคะ เดี๋ยวจะ ไปติดหน้าลูกค้าท่านอื่นนะคะ เป็นการละเมิดสิทธิของคนอื่นนะคะนี่นะคะ ไม้ละ10 บาทใหญ่ ๆ เลยนะคะ มีทุกอย่างทั้งตับทั้งเนื้อล้วนทั้งมันทั้งหนัง ชอบแบบไหนก็เลือกได้ตามใจเลยนะคะ ร้านนี้ขายอยู่ในตลาดนัดดีๆนะคะ ช่วงนี้ก็ คนน้อยนะคะ ตลาดของกินก็น้อยนะคะ แต่ก็ขายได้นะคะ ร้านนี้ขายดีมากๆเลยนะคะเนาะ ถ้าใครสนใจก็แวะเวียนมากินกันได้นะคะ ไม้ละ 10 บาทไม้ใหญ่ ๆ เลยค่ะ ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
เดี๋ยวถ้าใครที่ดูเรานะตรงนี้เป็นคนชอบเล่นหวยกับเรานะเอาคนที่ชอบเล่นก็เล่นแค่เสียงแต่เราสัญญาทางใจถ้าคุณเล่นจริงๆนะคะคุณเล่นจริงๆเราอยากให้เลขหลวงพ่อไปแต่ถ้าคุณถูกสัญญาให้คุณ ถ้าถูกน้อยขอ 20 30คนก็ฝากมาขอแค่นี้ค่ะไม่ขออะไรมากมายนะคะเพราะว่าที่เรามาโชว์ที่พี่น้องค่ะเขาถูกมาแล้ว แต่นี่อยู่ที่คุณนะคะชอบหรือเปล่าเพราะรถคันนี้เราซื้อกันถูกหวยมาต้นปีนะคะเราถูก3งวด
ก็ว่าชี้อะไร
แต่ในวันนี้นะคะก่อนที่เราจะให้โชค
ได้
ไว้นะครับ วันนี้นะครับ เป็นโอกาสดีนะครับ เรามีต้นเฉาก๊วยให้ท่านได้ดูได้ชมกันนะครับเพราะว่าเอ๊ะเฉาก๊วยเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง นะครับ วันนี้มาแวะดูต้นเฉาก๊วยกันนะครับ แล้วก็มาทานเฉาก๊วยอร่อยอร่อยกัน สำหรับท่านที่มากันหลายๆคนนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อผม นะครับอย่าเพิ่งเชื่อผม ลองแวะมาชิมกันสักถ้วยหนึ่ง ว่าเฉาก๊วยแท้นั้นอร่อยจริงหรือเปล่า นะครับเฉาก๊วยชากังราวนะครับ เป็นเฉาก๊วยแท้แต่บางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะเฉาก๊วยแท้เป็นยังไง เฉาก๊วยมีเฉาก๊วยแท้ด้วยเหรอมีเฉาก๊วยเทียมด้วยเหรอ คือถ้าเป็นเฉาก๊วยแท้นะครับ
30ของยังอยู่เมียเก่าเนี่ย ไม่เป็นเมีย
40จ้า40จ้า
10 บาท